สวัสดีครับผมอยู่กับผมฟิลนะ วันนี้ผมจะมาเล่นสายบอดี้การ์ดก็คือการวิ่งไล่บล็อกหลังให้เพื่อน ในขณะที่เพื่อนเจ็บอะคนส่วนใหญ่แม่งชอบไป ดึงเพื่อนออกจากตะขอ แล้วเพื่อนแม่งก็จะตายเร็ว เข้าใจไหม เราจึงตัดปัญหาเลย เราจะไม่ค่อยดึงเพื่อนออกจากตะขอ เพราะเราไม่มีโบโลดึง แต่เราจะใช้วิธีการ body block เพื่อเอา stack แทน perk ผมก็ประมาณนี้นะ มีตายยากเนี่ยเอาไปสำหรับยามคับขันเลย ไม่รู้ว่า perk แม่งชื่อตายยากหรือว่าตายง่ายก็ไม่รู้ เพราะกดไม่เคยจะติดเลย แล้วก็นี่ฮิวตัวเองฮิวตัวเอง เอาไปด้วยพร้อมมากล่องพยาบาล เพราะถ้าเรามีกล่องพยาบาลเนี่ยประสิทธิภาพการใช้กล่องพยาบาลอ่ะจะเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็นี่เราจะอยู่ไปช่วยนิรันดร์ ไอเนี่ยแหละคือ perk เก็บแต้มชั้นดีเลย เราจะไล่ body block เพื่อนในขณะที่เพื่อนเจ็บให้ครบ 4 ครั้ง เราจะได้ stack แล้ว4 stack แต้มก็เพิ่มมา 100%แล้วก็ไอ้ที่สำคัญเลยคืออันนี้ครับ เห็นใจ มันจะมองเห็นเพื่อนที่บาดเจ็บในระยะ 128 เมตรอะแบบเอาจริงมันน่าจะบอกว่าทั่ว map ไปเลยก็ได้นะ เพราะ 128 เมตรแม่งแบบเหมือนเห็นทั่ว map อะแม่งไกลจัดเลยอะแล้วก็นี่กล่องม่วง แล้วก็ไอ้นี่เพิ่ม 16 ชาร์จ กับเพิ่มอีก 8 ชาร์จโหเอาไปเลยเยอะๆ จุๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเค้กต้องเอาไปด้วย เราไปเป็นบอดี้การ์ดเราก็ต้องได้กำไรหน่อย แบบเหี้ยไปบล็อกให้เพื่อนเราก็ต้องแบบ ขอ stack หน่อย ขอเค้กหน่อยเว้ย ขอแต้มหน่อยเลยวะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เฟดดี้เหรอวะ เอาเรื่อง ทำไมมันแหลกๆ เอาเว้ย เพื่อนเจ็บเว้ย รอแป๊บนึงเพื่อน ขอเครื่องนึง เดี๋ยวก็ไปเป็นบอดี้การ์ดให้ รอแป๊บนึง มา ไปแล้ว อย่าเพิ่งล้ม อย่าเพิ่งล้ม พี่มาแล้วน้อง ดูชุดซะก่อน มานี่ มานี่ เอ้า ไม่ไล่เหรอ โถ่เอ้ย มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว แซบแซบ วิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวบล็อกให้ เดี๋ยวบล็อกให้ หัวจะแตกด้วย เออ ฉีกฉีกฉีก ออกฝันก่อน ออกฝันก่อน อุ๊บ ค่อยรู้สึกดีหน่อย แม่ง เฮ้ย สวัสดีจ้ะ โอ้ยโดนเทมไฟด้วย กูต้องบล็อกให้อีกแล้วใช่ไหม ไปวิ่งไปเลยนะ วิ่งไปเลยนะ ด่วนๆเลย ฆาตกรห่วงโทเทมด้วยก็มาดิ โอ้ยอยู่นู่นว่ะ อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ถอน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 เออถอนเลยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  โอ้ฆาตกรหัวโทเทมจัด <laughs> เฮ้ยลากลากไปดิลากไปดิ พี่ถอนเองน้อง เฮ้ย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 ยังก่อนไอ้หนุ่ม เฮ้ยแหลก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  โอ้โหตีไกลเกิน เอ้าเฮ้ย โอ้โหอะไรของมึงเนี่ยโอ้ โอ้ยกูกุ้มเลยว่ะไอ้เชี่ย เอ้า อะไรวะกูละปวดหัวเลย มาดึงหน่อยดิมาดึงหน่อยมาดึงหน่อย เออดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย สวย เอามาเดี๋ยวปลุกให้เอาปลุกปะเนี่ย โอเคไม่ปลุกก็ไม่ปลุก ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับ กาไลเปล่ากาไลเปล่า เฮ้ยกูพูดเล่นนะเนี่ย ไล่เปล่าวะไม่ไล่ทิ้งต้องจุดเครื่องนี้ไว้สัก99แต่นั้นเพื่อนเจ็บอยู่นี่ จูไว้จูไว้จูไว้นี่เหยียบบ่วงเลยก็มาดิ เออจีมันจีมันแล้ววิ่งมาพี่มาแล้วน้อง เอ้ยไม่พอให้เพื่อนหน่อยเพื่อน โอ้เพื่อนกูแตก เออจีมัน อ้าว ปิงเหรอ เหมือนจะคุมเครื่องนะ ปั่นไว้ปั่นไว้อย่าเพิ่งให้มันว้ามาเร็ว เออคุมเครื่องไม่ได้หรอก ก็มาดิ ก็มาดิครับ โอ้ยเดินเร็วเกินเดินเร็วเกินเดินเร็วเกิน นี่โอ้ยไม้แตกไม้แตกการสตันยอมโดนทีนึงด้วย เราจะวิ่งไปโดนบ่วง หลบเลยดิ โอ้ยไม่หลุดฝันด้วยอ่ะ นิวแตกไม่หลุดฝันด้วยอ่ะ แล้วมึงจะทำอะไรเพื่อนกูมึงจะทำเพื่อนกู มานี่วิ่งมานี่ วิ่งมานี่ดิวะ สวนมาเออเดี๋ยวกูบอกให้ กูบอกให้ น้ำกูบอดี้การ์ดโนหนึ่งไม่รู้เหรอ บอดี้การ์ดโนหนึ่ง เออก็มาดิ เพื่อนเจอกัน เฮ้ย มีไม้ป่ะเอ้ยสวยอยู่ น่าจะล้มอ่ะ พวกตายยากก่อนเลยละกันตายยากก่อนเลยละกันแล้วก็ล้มไม้แม่งเลย อย่าตีไกล8 เมตรไม่เอาไม่เอาไม่ดี แมท LT เหรอ ก็มาดิ
Nope.
เฮ้ย เมื่อกี้มันความผิดพลาดเล็กน้อย คือจะโดดแล้วแม่งเหี้ยจัดเลย อย่าพาฉันลงห้องวีได้ไหมบล็อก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 เพื่อนต้องบล็อกอย่าไม่พาคุณลงห้องวีเออสวยเอาดิ แซก แซก สวยสวยสวย นายที fucking good นายที fucking good นายที fucking good บล็อกหนึ่งทีเท่ากับบล็อกหมดบล็อกหนึ่งทีเท่ากับบล็อกหมด กูแตกกูแตกกูแตก กูแตก เขาเรียกว่าวิ่งไม่มองหลังวิ่งไม่มองหลังวิ่งไม่มองหลังเอาลุ้นอย่างเดียว วิ่งไม่มองหลัง โอ้ยกับแตกไอ้เหี้ยเอ้ย อู้ดูดิแจก2,000ดูขึ้น โชว์เอาเห็นหน่อยเป็นไง130,000โหแรงไม่ขึ้นเถอะ130,000อ่ะ130,000อ่ะ ดูดิไม่มีแต้มไอ้นี่เลยอ่ะความเมื่อเฟื้อเลยอ่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ